ที่โรงเรียนแสงธรรมวิทยาตั้งอยู่เลขที่ 959 หมู่ 2 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นประถมวัยปีที่ 3 และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จ และให้นักเรียนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กล้าแสดงออกพัฒนาความคิดและการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกระบวนการเรียนรู้ รวมทั้งเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีอันดี ระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เกิดความรักความอบอุ่น เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน โดยมีศาสตราจารย์ดร.เสรีธรรมอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยาเป็นประธานในพิธี เปิดกรวยดอกไม้สด ถวายพานพุ่ม และถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พร้อมทั้งกล่าวเปิดงานและรับชมชุดการแสดงของนักเรียนเช่น การแสดงชุดบายศรีสู่ขวัญ กล่าวแสดงความชื่นชมยินดีเป็น3ภาษาได้แก่ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาไทย การแสดงเพลงแม่มด การแสดงเพลงรางวัลครู และการแสดงร้องเพลงและเต้นของนักเรียน ในระดับชั้นต่างๆอีกมากมาย จากนั้นศาสตราจารย์ดร.เสรีธรรมอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยาพร้อมด้วยอาจารย์นิดดาอำนาจ ข้าราชการบำนาญอดีตศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 และตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน ได้ร่วมมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประถมวัยปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2561 จำนวนทั้งสิ้น 39 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมวัยที่ 3 จำนวน 20 คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 19 คน ท่ามกลางบรรดาผู้ปกครองที่ต่างนำช่อดอกไม้ของขวัญตุ๊กตามามอบให้กับบุตรหลานเพื่อแสดงความยินดีพร้อมทั้งร่วมถ่ายรูปตามจุดต่างๆที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้อย่างสวยงาม
คุณครูนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนักเรียนครูก็เหมือน
ชีวิตของครู ที่คำชื่นชมเชย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนดีเด่นด้วยค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นิดาอำนาจ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานพิธีมอบ
ถึงวันนี้วันที่พวกเราต้องลา โอ้เพื่อนจ้าน้ำตามันจะไหลหลั่งริน อยากให้รู้ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังได้ยิน มันหลั่งรินด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันใจ ไม่ว่าวันนี้วันไหนเราจะไม่ลืมกัน จะมีเรามีนายมีฉันตลอดในหัวใจ